เล่าเรื่องก้อยงานแต่งเนาะ ไปงานแต่งห่ออย่างเดียวเลยพี่น้อง กินแล้วก็ห่อ <laughs> ตูดอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เว้าพื้นผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็ตูดกินเหล้าขาว ตูด ตูดจนเมา
พี่น้องเอ๋ย ขั่วพริก ขั่วข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ฝรั่งย่างกายตายคืนละมื้อนี้พี่น้องจ๋า <laughs> อยากกินหยังก็ขั่วเองค่ะ ข้าวคั่วก็ขั่วพี่น้อง เอามันหอมๆ ไปโลดจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย ฝรั่งย่างกาย อะชิว อะชิว พี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้ก้อยงานแต่งพี่น้อง <laughs> เอาหัวเอาม่วนเอาแซวคือเก่าข่อยละจ้ะพี่น้องจ้า คิดพ้อก้อยงานแต่งก็เลยใส่ถุงไปซะละพี่น้องจ้า <laughs> ก้อยขมพี่น้อง ก้อยขมใส่ถุง <laughs> เฮ็ดคือเนาะ ข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปจ้ะ ของคนชีวิตคนไกลบ้านเป็นซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปอันใดมีความสุขค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ความสุขใครความสุขมันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วบ่เดือดร้อนผู้ใดก็เฮ็ดไปโลดพี่น้องจ๋า กินกับอีหยัง กินกับอ่อมพี่น้อง อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อเศษล่ะจะใส่อันผักอีเลิศหอมๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย เบิดอย่างแซ่บเข้ากันค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อพุ้นน่ะ โอ้ จะแซ่บหลาย <laughs> ผักซางอ่างหญ้าพุ้นน่ะ ลูกลงลูกโดดพี่น้อง บักแข้ง บักเขือ บักแตง มีข่าอ่อนด้วยค่ะ มาเด้อพี่น้อง แม่ผักข่อยแหม อลังการงานสร้าง สรรหามากินข่อย แพงปานใดก็ได้ <laughs> ความอยาก <laughs> มาแม่พี่น้อง สาวเดือนถ่ายรูป มีข้าวเหนียวพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ขาดบ่ได้คือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย แนวมันคาวมันต้องจักเป๊กเด้อพี่น้องจ้า พอกินข้าวแซ่บข้าวนัวไปจ้ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้า <laughs> แซ่บจ้ะ ผู้ใดก้อยเนาะ <laughs> มาพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ มาเด้อจ้าเด้อ ขออภัยคนบ่กินเนื้อกินดิบค่ะพี่น้อง เบิ่งเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะจ้า มา มา ก้อยงานแต่งนำข่อย อ่อนแบบน้ำแซ่บกว่ากัน หอม มันไปอีกเลย มาจ้ะ ลูกโดดค่ะ อันเนี้ย ย่านแต่บ่เผ็ด ก้อยขมพี่น้อง ขั่วพริกขั่วข้าวคั่ว มีไผอยู่บ้าน ฝรั่งตายคืนได้พี่น้อง ขั่วเทื่อ ครับ ขามันกระตุก ปิดเขา เย็นเลยพี่น้อง แข็ง พี่น้อง เห็นอ่อมข่อยบ่ พาใหญ่คัก <laughs> ความอยากเนาะพี่น้องเนาะ ความอยากคนเกิดเป็นมนุษย์นี่คือละจ้ะ มนุษย์ตัดกิเลสยังบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้ แซ่บ ก้อยกับโหระพาเข้ากัน ไม่น้อยดอกแล้วค่ะ บ่ได้กินอ่อมโดนเลยพี่น้อง อ่อมเนื้อแบบนี้ อ่อมแบบอันอีเลิศ คุณเลิศ หรือเอาเนื้อเศษออก พวกติดไขติดมันนะ ของอ่อมแซ่บ มาพี่น้อง สร้างสีสันเนาะพี่น้อง ก้อยงานแต่ง อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ข้อยก็ได้ ชีวิตข้อยเนาะ ผัวกับย่าข้อยมา ก็ไปข้างนอก อ่อมข้อยบ่ใส่หยังหลายเด้พี่น้อง น้ำปลา ชูรส แซ่บ ปลาแดกบ่ต้อง หอมเครื่อง เฮาก็ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มันได้เนาะ จวดเพิ่นก็แซ่บ โอ้ คำใหญ่ๆ แบบพี่น้อง มันแซ่บ โดดสดใจ เว้าเรื่องก้อยงานแต่งเนาะ ไปงานแต่งนี่ห่ออย่างเดียวเลยพี่น้อง กินแล้วก็ห่อ <laughs> ตูดอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เว้าพื้นผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็ตูดกินเหล้าขาว ตูด ตูดจนเมา <laughs> เมาแล้วก็ห่อ ได้กับข้าวกับน้ำเมือนำ แม่นบ่จ๊ะ <laughs> ม่วน มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยว่าเนาะ อยู่บ้านเฮาหวา กินหัวม่วนแซวพี่น้องบ้านเฮา <laughs> แบบภูเขา อุ่นเอาจ้ะข้าว วันนี้ไม่ได้นึ่ง ข้าวเมื่อวาน แซ่บ ตับ ปลาขี้ริ้วนำ บ่ดำ ต้นน้ำไม่แห้ง อ่อม อ่อมเนื้อ ใส่ 30 กีบด้วย แซ่บเลยจ้ะ ใส่ผักชี หอม ข่อยร้อน 75 เลยพี่น้อง เล่นสกีปอ เล่นสกีเซ่อ แต่เย็นเสียวแข้ว ออกจากตู้เย็นมาจ้ะ ทุกอย่างแซ่บ ผักหลาย มันกินหยัง ให้มันเนี่ย เนี่ยมันแซ่บเข้ากันเนาะ อ่อมกับก้อย แม่ แซ่บก้อย เข้าแข้วพี่น้องเอ้ย ว่าสาวเดือนแข้วดี แม่นดอกจ้ะ เตะเข้าโกคือกันค่ะ ที่ค่อยโดนนะพี่น้อง ขออนุญาตกินอิ่มค่ะ ระเบิดจะไปขั่ว อันนี้ใส่หม้อพี่น้อง มันหยังหลายดอกจ้ะ บ่ถิ่มบ่โถเด้อค่ะเด้อ ส่วนสิได้แต่ละเมนู เก็บไว้กินยามเฮาอยากค่ะพี่น้อง ยามขี้คร้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอาไปคั่ว <laughs> นี่นะจ๊ะ เอาล่ะพี่น้องจ๋า อิ่ม ทั้งอิ่มทั้งแซ่บ สาวเดือนเอาไว้ถ้าคั่วค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอกค่ะ เฮ็ดหลาย บ่ได้กินยามหน้ายามหลังไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กินเอาอยู่เอาเซา <laughs> เอาอยู่เอาเซาหมายถึง กินเพื่ออยู่กับพี่น้อง <laughs> บ่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพราะเจ้าของอิ่มล่ะค่ะ <laughs> มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจด้วยเด้อจ้าเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ทั้งมาด่าทั้งบ่ด่า <laughs> ทั้งเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเนาะ เพิ่นเข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ